สูงว่าพวกเขาบริพบกันหนึ่งปีพบกันหนึ่งครั้งที่สโมสรใหญ่ของพวกเราแห่งนี้กับงานบุญประจำปีกับวันนี้เนาะของคณะเขากระมวลซื่อกันเป็นธรรมดาเนาะฉะนั้นตอนนี้เนาะ พักจากบรรยากาศแห่งความเบิกบานมวลซื่นพวกเราจะไปสู่บรรยากาศแห่งความลุ้นระทึกและก็ตื่นเต้นอีกแล้วตอนนี้
กองเชียร์คือที่พร้อมเลยเนาะขั้นสั้นต่อไปพวกเราจะขอ อาผลคะแนนจากทางคณะกรรมการกับแต่ละประเภทเนาะไม่ว่าจะเป็นประเภทห้องเพลงขับลำยิง ประเภทห้องเพลงขับลำซ้าย และก็ประเภทฟ้อนขั้นสั้นต่อไปเพื่อก้าวเข้าสู่บรรยากาศของความลุ้นระทึกใจ พวกเราจะขอเชิญน้องๆที่ได้เข้าร่วมห้องเพลงและก็ขับลำประเภทยิงเนาะทั้งสิบภาคส่วนในมื้อเช้านี้ก้าวขึ้นเทิงเวทีเพื่อว่าจะได้รับรู้ผลของการแข่งขันอย่างเป็นทางการ
เจ้าเราขออนุญาตเชิญบรรดาตัว คณะวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม คณะวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์และคณะวิทยาศาสตร์การกีฬากายกรรม
เจ้าขอเชิญเลยเนาะน้องๆทางสิบน้องที่เป็นตัวแทนนะคะขึ้นมาทางด้านเทิงเวทีเพื่อว่าพวกเขาสิได้ประกาศผลของการแข่งขันให้ได้รับทราบไปพร้อมๆกันเนาะและขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้กับสิบน้องเนาะโดยทางสิบน้องนี้
ตอนนี้ทางคณะกรรมการของพวกเราพร้อมแล้วบอถ้าพร้อมแล้วขอเชิญคะแนนขึ้นสู่เวที ตบมือให้กับคะแนนของพวกเราแน่
มหาวิทยาลัยแห่งชาติที่จะจัดขึ้นในอนาคตอีกด้วย
บรรดาท่านที่เคารพไปนับถือ วินาทีแห่งความตื่นเต้นปัจจุบันนี้ได้มาฮอดมาถึงแล้ว ผลคะแนนได้อยู่ที่มือของพิธีกรแล้วตอนนี้
รางวัลต่อไปนี้แม่พวกเราจะขออนุญาตประกาศจากรางวัลทรงเสยก่อน
ลุ้นน้ำกันน้องพิธีกรก็หากันได้ มือยังสั่นอยู่ตอนนี้ <laughs> อดใจรอท่าจักหน่อยที่หนึ่งที่สองที่สามของพวกเขาได้มาแล้ว พวกเขาจะได้มาลุ้นน้ำกัน สำหรับผลการแข่งขันประเภทร้องเพลงขับลำรางวัลชมเชยได้แก่ คณะวิทยาศาสตร์ป่าไม้ ขอเชิญก้าวขาขึ้นมาด้านหน้าเวที
และน้องผู้ที่สองที่ได้รับรางวัลชมเชยแม่ตัวแทนจากคณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิ
และผู้ที่สามแมนจากคณะวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม
ต่อไปรางวัลชมเชยขอแสดงความยินดีนำตัวแทนจากคณะวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์
รางวัลชมเชยผู้ต่อไปได้แก่คณะวิศวกรรมศาสตร์
รางวัลชมเชยต่อไปเป็นตัวแทนจากคณะศึกษาศาสตร์
และรางวัลชมเชยผู้ต่อไปได้แก่คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและการ
ลางวัลชมเชยในการแข่งขันประเภทร้องเพลง ลำนั่นเอง
แม่นแล้วหมายความว่าอีกสามรอบแน่นอนหนึ่งสองสามอยู่ในใจแล้ว นะครับต้องรอถ่ายรุ่นน้ำกันอีกครั้งหนึ่งณโอกาสต่อไปนี้ขอถือเป็นเกียรติเรียนเชิญทางรองศาสตราจารย์ปริญญาเอกไก่สอนเพ็งโสภาคณบดีขอเชิญรางวัลของพวกเราขึ้นมาเพื่อมอบเป็นรางวัลชมเชยให้แก่
น้องเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งเจ็ด
ตอนนี้ถือว่าอยู่ทางด้านหลังของพวกเราที่กำลังรอถ่ากันอยู่ตอนนี้รอถ่าเบิ่งรุ่นรุ่นนำกันตอนนี้กันยังมีทางคณะอักษรศาสตร์คณะทรัพยากรน้ำแล้วก็ทางคณะวิทยาศาสตร์สังคมของพวกเราเนาะสามคณะวิชาที่มีอยู่แล้วหนึ่งสองสาม
ยังจะได้ลุ้นนำกันต่ออีกเนาะทั้งสามรอบ ส่งเสียงเชียร์ส่งกำลังใจมาได้เรื่อยๆเนาะ
อยู่ทางด้านหลังเวทีก่อนเนาะมาถ่ายรูปรวมอีกครั้งหนึ่ง
แต่แล้วอ่ะหนึ่งในสามนี่เนอนจะได้รับรางวัลชนะเลิศแต่มาต่อไปพวกเราจะขออนุญาตประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองหรือว่ารางวัลที่สามในการแข่งขันร้องเพลงยิงเนาะขับลำในที่นี้จะเป็นของใครสำหรับรองชนะเลิศอันดับสอง
ของชนะเลิศอันดับสองหรือว่ารางวัลที่สามในการแข่งขันร้องเพลงยิงในปีนี้ได้แก่คณะ คณะทรัพยากรน้ำ
เจ้านี่แม่นที่สามเนาะจากคณะทรัพยากรน้ำแสดงว่าตอนนี้น้องๆเนาะที่เป็นตัวแทนจากคณะวิทยาศาสตร์สังคมและคณะอักษรศาสตร์เนาะหนึ่งในสองจะได้รับรางวัลชนะเลิศ
เจ้าและเพื่อเป็นการมอบรางวัลครั้งเดียวพร้อมกันเลยเนาะดังนั้นขออนุญาตน้องได้อันดับที่สามประจำรอท่าเพื่อรับรางวัลและขอเชิญสองน้องอยู่เครื่องกลางเวทีและจับมือเพื่อลุ้นนำกันว่าคณะวิชาไหนจะได้รับรางวัลชนะเลิศกับการแข่งขันร้องเพลงในครั้งนี้
คณะใดเอาแล้วเนาะ
ตอนนี้ ตอนนี้คณะไอ้น้องเราเริ่มสี่คณะถือว่าสี่เดียวกันเลยตอนนี้ระหว่างคณะอักษรศาสตร์และคณะวิทยาศาสตร์สังคมเจ้าแม่คณะไหน
เจ้าสำหรับรายชื่อที่พวกเราจะประกาศต่อไปนี้เป็นผู้ที่ชนะเลิศในการแข่งขันประเภทร้องเพลงคำลำยิงประจำโซนศึกษา สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ตัวแทนจากคณะคณะวิทยาศาสตร์สังคม
นั่นหมายความว่าคณะอักษรศาสตร์จะได้อันดับที่สองรองชนะเลิศและต่อไปนี้ขอถือเป็นเกียรติเรียนเชิญท่านฮอกสานี
เจ้าเนาะแสดงความดีใจนำน้องความวาน้ว่างที่ว่าได้ห้องผลงานเพลงเวียงจันทร์เวียงใจโอ้ยเนาะเสียงห้องของเพื่อนนี่แม่นม่วนออนซ้อนหลาย
โอ ตื่นเต้น อ่านี่เป็นตัวแทนจากคณะวิทยาศาสตร์สังคมถือว่าพอธรรมดาอีหลีเนาะญาติได้รางวัลชนะเลิศการแข่งขันห้องเพลงหญิงขับลำยิงไปในปีนี้
เจ้าและอันดับที่หนึ่งเนาะในปีนี้ตกเป็นของตัวแทนของคณะฮองชนะเลิศเนาะอันดับที่สามในปีนี้
ส่วนมาลางวัลที่สามของพวกเราแม่นต้องเป็นของนักศึกษาจากคณะทรัพยากรน้ำมาในบทเพลงเวียงในฝันเจตการขอแสดงความชมเชย
เจ้าแสดงความชมเชยทั้งสามน้องก็คือทั้งสี่น้องขนาดมาเป็นการประกาศประเภททพิษน้องทั้งกองทรงกองเชียร์และก็ทั้งพิธีกรรวมถึงหลายๆท่านที่ได้เข้าร่วมการทำผล
หนึ่งในงานกับการประกาศผลรางวัลชมเชยการแข่งขันห้องเพลงและขับลำประเภทสายรางวัลชมเชยต้องเป็นของคณะ
รางวัลชมเชยรางวัลที่หนึ่งน้องตกเป็นของคณะวิทยาศาสตร์ป่าไม้
ขอเชิญคณะวิทยาศาสตร์ป่าไม้สงสัยเพื่อนมาเนาะ
เจ้าต่อไปเนาะเป็นคณะวิทยาศาสตร์สังคมเนาะ
ตามมาติดๆกับรางวัลชมเชยต้องเป็นของคณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ
ขอแสดงความดีใจนำตัวแทนจากคณะนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์
และขอแสดงความชมเชยกับคณะวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์
ขอแสดงความชมเชยกับรางวัลชมเชยต่อไปตัวแทนจากคณะวิศวกรรมศาสตร์
คณะที่ออกไปจากกลุ่มนี้หมายความว่าจะได้ส่งเสริมและที่เหลือเป็นหนึ่งสองสามแน่นอนขอแสดงความชมเชยกับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์หมายความว่าเดี๋ยวนี้พวกเรายังยังสถาบันคงจื้อยังคณะอักษรศาสตร์และก็ยังศึกษาศาสตร์หนึ่งสองสามแน่นอน
เจ้า
ใดๆ
แม่นแล้วเนาะถือว่าผลคะแนนออกมาก็แม่นใกล้เคียงกันหลายเนาะน้องๆนี่บ่เฉพาะแต่เป็นนักร้องแต่ว่าเพิ่นยังเป็นนักแสดงการฟ้อนอีกนำสังเกตจากชุดแต่งกายของเพิ่นเนาะในมื้อนี้ตอนเช้าก็แม่นประกอบประกอบส่วนในการร้องเพลงในการขับในการรำและตอนบ่ายก็แม่นประกอบส่วนในการฟ้อนบทฟ้อนเนาะที่มาจากแต่ละตัวแทนคณะนั่นเองถือว่าเป็นน้องๆที่เก่งเนาะมีความสามารถที่หลากหลายร้องได้รำได้แล้วก็ประกอบนำบทฟ้อนได้อีกนำ
วันนี้แต่ละคณะวิชาได้ส่ง
โอ้โหมือเช้านี้มีผู้ใดแน่นอนได้เข้าความทรงความเสียเนาะถ้าว่าได้เข้าความทรงความ
รางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศอีกครั้งเจ้าถ่ายภาพเป็นนักท่องสายที่ยืนอยู่เทิงเวทีนี้หนึ่งในนั้นมีผู้ชนะเลิศรองชนะเลิศและผู้ที่ได้อันดับที่สาม
เจ้าต่อไปพวกเราจะขออนุญาตประกาศผู้ที่ได้รับรางวัลฮองชนะเลิศอันดับที่สองในการประกวดประเภทห้องเพลงหรือขับลำทรายในปีนี้ตกเป็นของ
ตกเป็นของตัวแทนนักศึกษาจากสถาบันคงจื้อศาสตร์จูกลางเวที
ตอนนี้เหลือเพียงแต่สองน้องที่เป็นตัวแทนจากคณะหนึ่งในสองถือว่าเป็นผู้ชนะเลิศกันสั้นอันดับต่อไปพวกเราจะขออนุญาตประกาศรายชื่อของผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทร้องเพลงหรือขับลำทรายในปีนี้ได้แก่
ได้แก่
ได้แก่ตัวแทนจากคณะ
ศึกษาศาสตร์
แสดงความดีใจนำแสดงว่าน้องตัวแทนจากคณะอักษรศาสตร์แม่นได้รับ
ของพวกเราประเภทสายชื่อว่าสม ศักดิ์ศรีแล้วก็ชื่นใจทางกองชมกองเชียร์ของพวกเราอย่างแน่นอนเนาะตบมืออีกครั้งหนึ่ง จะขอเชิญนักร้องของพวกเราขึ้นร่วมถ่ายภาพรวมทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งขอเชิญ ถ่ายภาพร่วมกับคณะประธานของพวกเราขอเชิญเลยขอเชิญเลย อ่า
ส่งสายเชียร์ส่งกำลังใจมาได้เรื่อยๆเนาะ
จากขอขอบใจท่านเปิ้ลบุญขนองมีทางถึงใจแน่นอนบางคณะวิชาญาติไปแล้วสองรางวัลบางคณะวิชาก็ถือว่าได้รางวัลไปแน่ การแข่งขันศิลปะวรรณคดีของนักศึกษาทั่วมหาวิทยาลัยแห่งชาติของพวกเรา ต่อไปนี้เป็นประเภทบทฟ้อน
เอาเป็นว่าเนาะเพื่อเป็นการรับฟังผลอย่างเป็นทางการพวกเราจะขอเชิญทั้งสิบคณะสิบทีมที่ได้ทำการแข่งขันขึ้นเทิงเวทีเพื่อว่าจะได้รับฟังผลของการประกาศรางวัลไปพร้อมๆกันเนาะขอเชิญทั้งสิบภาคส่วนขึ้นเทิงเวทีเลย
ขอเชิญเลย ขอเชิญตัวแทนตัวแทนคณะละหนึ่งน้องขึ้นสู่เวทีเพื่อรับรางวัล ตอนนี้ขออนุญาตขออนุญาตน้องๆถอยหลังหนึ่งก้าว
โดยถอยหลังหนึ่งก้าวเนาะ
ขออนุญาตน้องถอยหลังหนึ่งก้าวก่อนเด้อโอเคถอยหลังหนึ่งก้าวก่อนเนาะ
เจ้า
ถอยหลังหนึ่งก้าวเพื่อจะก้าวไปข้างหน้าอีกหลายหลายก้าว โอเคเนาะ
พร้อมแล้วบอที่จะฟังผลพร้อมแล้วบอ
ถ้าพร้อมแล้วต่อไปนี้ พิธีกรขออนุญาตนำพาประธานเข้าสู่การประกาศผลรางวัลส่งเสริมประเภทบทฟ้อนการแข่งขันประเภทบทฟ้อนของนักศึกษาทั่วมหาวิทยาลัยแห่งชาติประจำศกศึกษา สองพันยี่สิบสี่-สองพันยี่สิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบห้า นี้ รางวัลชมเชยทีมทำอิฐต้องเป็นของคณะวิชา
คณะวิชาใด สำหรับรางวัลชมเชยทีมทำอิฐตกเป็นของคณะวิทยาศาสตร์สังคม วิทยาศาสตร์สังคม
ขอเชิญตัวแทนจากคณะวิทยาศาสตร์สังคมหนึ่งน้อง ขึ้นสู่เวที ขอเชิญตัวแทนหนึ่งน้องขึ้นสู่เวที และคณะต่อไปที่ได้รับรางวัล ชมเชย ประเภทบทฟ้อน ได้แก่คณะ คณะ สถาปัตยกรรมศาสตร์ ขอเชิญตัวแทนจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์
ต่อไปเนอนรางวัลชมเชยได้แก่คณะ นิติศาสตร์และ ศาสตร์
รางวัลชมเชยทีมต่อไป ได้แก่ตัวแทนทีมฟ้อนจากคณะ วิศวกรรมศาสตร์
ต่อไปเนาะขอแสดงความชมเชยนำคณะ วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม
และตัวแทนต่อไป ที่ได้รับรางวัลชมเชยได้แก่คณะ วิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์
ตอนนี้ยังอีกสี่ทีมเนาะต่อไปถือว่าเป็นรางวัลชมเชยรายชื่อต่อไปนี้ที่พวกเราจะประกาศแมนจะได้ทำลงรางวัลชมเชยในประเภทฟ้อนเนาะแสดง
นี่พอใจหลายเนาะ
แม่นแล้วมาแสดงความดีใจนำคณะ
คณะ
คณะ
คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ ขอเชิญตัวแทนจากคณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ นั่นหมายความว่าเดี๋ยวนี้พวกเรายังเหลือสามคณะวิชา ก็คือทางคณะอักษรศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์และสถาบันขงจื้อ
เจ้าเพื่อเป็นการ ให้เกียรติเนาะ อ่าเดี๋ยวรอถามนิดนึงนอนตื่นเต้นแทนตอนนี้ น้องๆที่อยู่ทางด้านหลังรวมถึงกองส้มกองเชียร์ก็คงจะลุ้นไปพร้อมๆกันสำหรับการแข่งขันในประเภทฟ้อนลงมือยิงซ้ายอย่างที่เราได้เล่าไปเนาะว่าการประดิษฐ์บทฟ้อนก็สำคัญเนื่องจากว่าพวกเราจะต้องคัดเลือกจากเนื้อในของบทฟ้อนเนาะเนื้อในต้องได้สื่อเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาการศึกษาฮีตคองวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามต้องได้มีการสอดแทรกเข้าไปให้กับพวกเขานั้นได้เห็นผ่านบทฟ้อนต่างๆ
เจ้าขอเชิญท่านประธานร่วมถ่ายภาพกับน้องๆอีกครั้งหนึ่งก่อนและขอเชิญท่านอยู่รอท่าเพื่อมอบรางวัลฮองชนะเลิศและก็รางวัลชนะเลิศประเภทบท ขอเชิญตัวแทนทั้งสามทีม ปรากฏกายการเครื่องเวที ตัวแทนจากสถาบันขงจื้อตัวแทนจากอักษรศาสตร์และตัวแทนจากคณะศึกษาศาสตร์
เจ้าถือว่าทั้งสามทีมประดิษฐ์บทฟ้อน ได้ดีหลายโดยเฉพาะเป็นทางด้านเนื้อในที่สามารถสื่อถึงเรื่องของการศึกษาเนาะเป็นวัยหนุ่มยุคใหม่โดยเฉพาะนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งชาติของพวกเรานั่นเองเอาเป็นว่าต่อไปพวกเราจะขออนุญาตประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองในการแข่งขันประเภทบทฟ้อนรวมหมู่หญิงชายประจำช่วงศึกษา สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ตกเป็นของคณะ
รางวัลที่สามประเภทบทฟ้อนในปีนี้ต้องเป็นของคณะ
คณะไหน
คณะ อักษรศาสตร์ สมเสยเห็นได้ดีแล้วปีนี้ และต่อไปขอเชิญตัวแทนของคณะศึกษาศาสตร์และสถาบันคงจื้ออยู่ด้านหน้าเวทีเพื่อลุ้นฟังผลในการตอนนี้พิธีกรขออนุญาตเข้าไปใกล้ๆก่อนเนาะ
ได้แล้วเนาะรู้สึกว่าตื่นเต้นแทนทั้งสองภาคส่วนเพราะว่าในปีนี้เนาะบทฟ้อนทั้งสองภาคส่วนแมนมีความสวยสดงดงามหลากหลายเนาะ
อ่า สำหรับบทฟ้อนของทางคณะศึกษาศาสตร์ในปีนี้นำเสนอมาในรูปแบบบทฟ้อนที่สื่อถึงวัฒนธรรมซึ่งบทฟ้อนของเพื่อนแมนชาวลาวยุคใหม่ร่วมใจสืบสานตำนานบุญบั้งไฟและทางสถาบันคงจื้อก็ได้นำเสนอบทฟ้อนในไปทางลักษณะเนื้อในการศึกษามาในสื่อบทฟ้อนที่มีชื่อว่าการศึกษาเป็นความมั่นคงของชาติ
เจ้าทุกคนพร้อมแล้วบ่ที่จะฟังผลของการประกาศพร้อมบ่พร้อมแล้วเนาะ
ถ้าพร้อมแล้วไปฟังผลน้ำกันสำหรับรางวัลชนะเลิศประเภทบทฟ้อนของนักศึกษาทั่วมหาวิทยาลัยแห่งชาติประจำช่วงศึกษา สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ได้แก่
ได้แก่ได้แก่บทฟ้อนที่มีชื่อว่าการศึกษาแม่นความมั่นคงของชาติจากสถาบันคงจื้อแสดงความภูมิใจนำสถาบันคงจื้อเนาะ
นั่นหมายความว่าคณะศึกษาศาสตร์แม่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศหรือว่ารางวัลที่สองเป็นเกียรติมอบรางวัลในครั้งนี้ขอถือเป็นเกียรติเรียนเชิญท่านอาจารย์ทองสุขแก้วมณีรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยแห่งชาติเป็นเกียรติมอบรางวัลขอเชิญ
เราถือว่าเป็นปีทำอิฐที่สถาบันขงจื้อได้ประดิษฐ์บทฟ้อนเข้าร่วมแข่งขันและก็เป็นการญาติเอารางวัลชนะเลิศในปีนี้ไปครองอย่างสมศักดิ์ศรีอีหลีเนาะ
โอ้แสดงความชมเชยนำสถาบันคงจื้อวันนี้ทางอาจารย์มาดีซุกกันติดขอบสนามตั้งแต่ต้นจนจบเลยขอแสดงความชมเชยเป็นอย่างยิ่งกับทางสถาบันคงจื้อ
บทฟ้อนของเพิ่นแมนเว้าถึงเกี่ยวกับการศึกษาเนาะพวกเราก็เห็นได้ถึงความพร้อมเพรียงความอ่อนซ้อยและที่สำคัญก็แม่นเนื้อ ในของคนป้อนถือว่าถือตามมาตรฐานกติกาของการให้คะแนนของพวกเขาจึงสามารถญาติเอารางวัลชนะเลิศในปีนี้ไปได้
และอันดับที่สามของพวกเราก็ตกเป็นของคณะอักษรศาสตร์ขอแสดงความชมเชย และในโอกาสต่อไปนี้ขอถือเป็นเกียรติเรียนเชิญของประธานพร้อมด้วยคณะกรรมการและครูอาจารย์ทุกท่านเป็นเกียรติขึ้นสู่เวทีเพื่อความถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับนักศึกษาของพวกเราในปีนี้
คณะกรรมการ
สำหรับงานแสดงศิลปะวรรณคดีของมหาวิทยาลัยแห่งชาติ ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ได้สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบช่วยเป็นกำลังใจแก่ข้าพเจ้าในการเฮ็ดคลิปโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นการส่งเสริมข้าพเจ้าไปในตัว พบกันปีหน้า บ๊ายบาย.